ยาวไหลยาวไปสุดสนามท้ายสนามนู่นเลย
ไอ้แค่วนรอบสนามเนี่ย
ช่วยไหมกลางวนแต่ช่วยแขวงก้าที
<laughs>
แล้วเสียวไหมอ่ะเสียวว่าแกขาดี
<laughs> คืนก่อนโทษไปนิดนึงอย่าเบรกเยอะ
โต เดี๋ยวเรียงชุบลง
รักษาระดับน้ำไว้รักษาระดับถ้ามันล่อนลงก็เติมเครื่องนิดๆค่อยๆเติมก็ได้
ได้เวลา ไอ้นั้นอย่างโง่ไหม
ว่าเป็นการ
เฟืองไม่ได้ตัด
ไว้แค่หัวไหล่แค่หัว
ก่อนแม่รอมันแน่นแป๊กเลย เนี่ยรถหน้าแบบนี้เป็นแค่วงกลมแบบนี้ นั่งไม่ไงเครื่องนั้นเลย
แรงเครื่องนิดนึงตามแรงแล้วแรงนิดนึงค่อยๆแรง ค่อยๆกดขึ้นไปกันแรงอ่ะยายตามแรง
นั่นเพื่อกันมันนั่งเหมือนนั้นเลย แรงเกินไปจอน แรงเครื่อง
แรงเครื่องนิดแรงเครื่องนิดนึง
แรงเครื่องแรงเครื่อง
เครื่องแรงไม่มาหรอก
แรงเครื่องแรงเครื่อง แรงขึ้นไปเลย
แรงเครื่องขึ้นไปดิมึงได้ยินเปล่า
แรงเครื่องแรงเครื่อง แรงไปเลยแรงไปอย่าเบาแรง
แรงขึ้นไปอีกแรงขึ้นไปอีก แล้วมึงไปแต่งรถมันทำไรมึงไปแต่งรถมันทำไร เอาได้แล้วเอาระดับนั้นแหละ กูร้อนเมื่อนะเว้ย กูว่ามันลอยแล้วลุดมือพ่อไปแล้วนี่ทีแรก ดีเมื่อนั้นมันอยู่ต่ำๆมันไม่ต้องไปไหนก็อีก
นี่ระดับนี้บ่ถ้าตามลมก็เติมเครื่องอีก
เวลาตามลมมาเติมเครื่องนิดนึงเพราะมันเร็วเติมเครื่องดันไปนิดนึง เวลาก็คุยกันข้างหลังไม่ควังเลยมัวแต่ไปโม้เรื่องอื่นกันอยู่ ไอ้จุ้ยไม่รอดเพิ่งไปนอนกันคืนหนึ่งแล้ว
<laughs> มาก็บอกเมื่อนะว่าอะไรขึ้นมันวันนั้นเมื่อนะ
แต่มึงยิงพูดมันมามันก็ยิงตื่นเต้นกันไปดิไอ้จุ้ย
มาแต่ว่าบอกแล้วว่าอย่ากลัวอะไรขึ้นมันว่าแรงตึงมันเห็นในท้องฟ้า มันก็ตกใจมั่ง
เนี่ยรถมันอุ้มนี่ไปดิเครื่องมันแรงมันแรงเห็นแรงที่เยอะ น่ะเครื่องมันแรงแกได้มึงมา ดีทำได้ดีเอาแบบนั้นแหละ
ไอ้นั่นถนนสามบันเป็นมันโล
ถ้างั้นบินได้กี่นาทีอ่ะ
30
ก็
ตั้งสติให้ดีๆเว้ยตั้งสติให้ดีๆอย่าไปคิดได้มากบินอย่างเดียวอย่าไปนึกถึงเรื่องอื่น